นี่นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์อำเภอวาริชภูมินะครับอยู่ตรงกันข้ามกันกับธนาคารกรุงเทพนะฮะ เวฟ125รุ่น LED ตอนนี้มีครบทุกสีนะครับนี่ ครบทุกสีเลยนะฮะท่านผู้ชมชอบสีไหนคอมเมนต์กันมาได้นะครับเพราะสาเหตุอะไรนะครับก็พูดคุยกันได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมพามาดูคันแรกนะครับก็คือสีดำนะฮะดำมันนะครับคันนี้เลยนะครับนี่ สวยไหมครับท่านผู้ชมสวยไหมนี่สีดำมันเนาะไฟหน้า LED มีไฟหรี่ให้ด้วยนะครับ มีคำว่าเวฟ 125i นะครับแล้วก็ตัวรถก็จะเป็นสีดำมันนะครับ มาดูทางด้านขวานะครับนี่ด้านขวาของตัวรถนะฮะก็จะเป็นสีดำนะครับเบาะเป็นสีแดงนะครับคอนโซลกลางก็เป็นสีแดงนะครับทั้ง3ชิ้นเลยนะก็คือชิ้นนี้นะครับสีแดงชิ้นนี้ก็สีแดงนะครับตัวที่ติดกันกับสวิตช์กุญแจนะฮะแล้วก็ตัวหลังไมค์นะครับตรงนี้ก็เป็นสีแดงเช่นกันนะครับ ดำมันดำเลื่อมๆนะครับนี่ดูมุมนี้นะครับเราก็จะเห็นเงานะครับ นี่เห็นเงาเนาะ สวยนะครับสวยท้ายแหลมนะครับ สีต่อมานะครับก็คือสีขาวนะฮะสีขาวสวยอยู่เหมือนกันนะครับเป็นสีขาวมันหรือว่าสีขาวเงานั่นเองนะครับ สวยนะสวยนะสีขาวนะครับ ตัวเบาะจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะเพิ่มสีแดงเข้ามานะครับก็คือตรงแฮนด์นะฮะ แล้วก็ตรงกุญแจนะครับนะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวสีดำนะครับดำแดงเนาะอันนี้ก็ขาวแดงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับตัวเรือนไมล์ก็ยังเป็นเรือนไมล์แบบเดิมนะครับก็คือเป็นแบบเข็มนะครับทั้งตัววัดความเร็วแล้วก็ตัววัดเกจน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นแบบที่เราเห็นกันคุ้นตานะครับ ส่วนตัวนี้สีเทานะครับเดี๋ยวขอข้ามไปก่อน มาดูตัวสีน้ำเงินนะฮะน้ำเงินแดงนะครับสีนี้ไม่รู้ขายดีหรือเปล่าแต่ว่า ไม่ค่อยเจอนะครับเพิ่งมาเจอที่ร้านนี้เป็นครั้งที่2นะฮะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะมันมีช่วงหนึ่งที่มันมีวิกฤตโควิดนะครับทำให้กำลังการผลิตของ Honda มีปัญหาเนาะตอนนี้มาครบทุกสีแล้วนะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินมันนะครับน้ำเงินเงานะครับนี่เห็นไหม มันเลื่อมๆนะครับสวยเลยแหละนะฮะ นี่เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ พาเดินดู ด้านหน้าเหมือนกันหมดนะฮะก็คือตัวโคมหน้าเป็น LED เหมือนชื่อนั่นแหละนะครับก็คือไฟหน้า LED นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้ Honda นะฮะส่วนไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยว บังลมนะครับซ้ายขวานะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับทั้ง4คันเป็นรุ่นล้อแม็กนะฮะก็จะมีล้อแม็กมาให้เลยนะครับคันต่อมาคันสุดท้ายนะครับก็คือสีเทาดำนะครับนี่คันนี้จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ คันนี้ไม่เหมือนเพื่อนเทาดำเพราะว่าตัวรถเป็นสีเทานะครับแต่ว่าตัวเบาะและคอนโซลกลางเป็นสีดำนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบสีแดงสีนี้ก็โอเคอยู่นะ ตัวเบาะนะครับเป็นหนังสีดำนะครับคอนโซลกลางตรงนี้สีดำนะครับ ตรงคอนโซลกลางตรงสวิตช์นะครับก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะฮะแล้วก็บริเวณแฮนด์นะฮะ ก็จะเป็นสีดำเช่นกัน นะครับนี่ ตัวเรือนไมล์เหมือนกันนะครับเหมือนกันทั้ง4รุ่นนะครับก็คือจะเป็นความเร็วเนาะแล้วก็เป็นเกจธรรมดานะครับตัวสวิตช์นะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแตร ส่วนฝั่งทางด้านขวานะครับก็จะมีปุ่มสตาร์ทนะครับ ใน Honda Wave 125 เนี่ยก็จะมีสตาร์ทมือนะฮะแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ แต่ว่าไอ้ตัวสตาร์ทเท้าเนี่ยมันจะไม่มียางหุ้มตัวคันสตาร์ทมาให้นะฮะไม่เหมือนกับ110นะฮะ ตัวท่อไอเสียนะครับฝาครอบท่อก็จะเป็นสีเงินนะครับสีโครเมียมนะครับทั้ง4สีเลยนะฮะพักเท้านะครับก็จะเป็น สีโคมนะครับเป็นสีโลหะ นะฮะทั้ง4สีเช่นกันนะครับ มาดูใต้เบาะนะฮะใต้เบาะขนาดใหญ่นะครับนี่ ขนาดใหญ่อลังการมากนะครับถังน้ำมันก็มีขนาดใหญ่นะครับตัว U-Box เนี่ยน่าจะเป็น รถที่มี U-Box ใหญ่ที่สุดในบรรดารถแม่บ้านแล้วนะครับ นี่ส่วนใต้เบาะนะครับเขาก็จะมีนี่สติกเกอร์นะครับ ก็จะบอกไว้ว่าค่ามาตรฐานไอเสียนะครับคันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนราคานะครับใต้เบาะเขาบอกไว้ 56,000 บาทนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะของสีดำนะฮะสีดำเหมือนกันไหม เหมือนกันนะครับนี่ตัวเบาะนะฮะตัวนี้เป็นสีดำนะครับโครงดำเนาะ ส่วนคันนี้ สีดำเช่นกันนะครับนี่ก็สามารถใส่กันได้นะฮะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเบาะสีแดงนะครับนี่สีขาวหลายคนถามเนาะว่าสีแดงมันเยอะไปนะครับเราอยากจะถอดสีแดงตรงนี้ออกได้ไหมนะครับก็ถอดได้นะครับหาสีดำมาใส่ได้นะครับหรือว่าใส่กับรุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับตัวเวฟ125 LED ก่อนหน้านี้ชิ้นนี้สีขาวนะครับชิ้นนี้ก็สีขาวนะครับเราสามารถถอดสับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าแดงมันเยอะไปเนาะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำครับหรือว่าสีน้ำเงินเองนะฮะ สวยอยู่นะท่านผู้ชมสวยอยู่นะเดี๋ยวผมพามาดูมุมนี้นะครับมุมด้านล้อหน้านะครับนี่ เขามีล้อแม็กมาให้เนาะล้อแม็กก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการสีอื่นก็จำเป็นต้องได้ไปทำเองนะครับไม่ก็ไปซื้อล้อแม็กสีอื่นเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมนะผมดูจากมุมนี้ผมชอบสีขาวนะครับเพราะว่าสีขาวมันโดดเด่นกว่าเพื่อนนะฮะขาวเบาะแดงนะครับ โดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับชอบสีไหนนะครับชอบสีไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ยินดีรับฟังเนาะส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับเครื่องเดิมนะครับ125 cc 4 เกียร์ในเรื่องของอัตรากำลังอัดเรือนลิ้นเร่งท่อไอเสียทุกอย่างยังเป็นสเปคเดิมอยู่นะครับเครื่องรุ่นนี้ใช้มากว่า 5 ปีแล้วนะฮะก็เป็นเครื่องที่ สำหรับสาย modify เนาะเขาเอาไปทำเพิ่มมันก็โอเคนะครับมันโอเคเพราะว่าตัวเสาเสื้อมันกว้างนะครับมันสามารถขยายลูกสูบเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ก้านสูบก็มีขนาดใหญ่อยู่เนาะสลักลูกสูบก็ยังใหญ่อยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของคลัชนะครับ คลัชที่หลายคนบอกว่ามันลื่นนะฮะก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเราไปทำเครื่องรถมาหรือเปล่าเนาะ <laughs> ถ้าเกิดเราไปทำเครื่องมาแต่เราไม่ทำคลัชนะครับแน่นอนนะฮะคลัชลื่นแน่นอนนะครับแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าขี่เดิมๆแบบนี้นะครับไปซะก่อนเนาะจนกว่ามันจะเริ่มสึกหรอแล้วนะครับสัก 20,000 30,000 โลเนาะเราค่อยไปทำเครื่องนะครับผมเสียดายนะแต่โดยส่วนตัวผมนะครับผมชอบขี่รถเดิมๆมากกว่านะครับขี่รถเดิมๆอาจจะ modify เล็กน้อยนะครับอย่างเช่นใส่แคมซิ่งใส่กล่องไฟนะครับหรือไม่ก็ทำคอท่อเพิ่มนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เน้นเสียงดังนะครับ อย่างผมเองผมสายออกทริปนะครับสายเที่ยวเนาะผมก็เน้นใช้งานนะครับ สำคัญเลยนะครับก็คือเอาไว้ดันขึ้นเนินเนาะซึ่งปกติแล้วรถเกียร์เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะได้เปรียบกับ automatic อยู่แล้วในรถที่มีซีซีเท่ากันเนาะถ้ามีเกียร์เนี่ยก็คือช่วยได้เยอะนะครับอาการ คลัตช์ลื่นอาการคลัตช์ไหม้มันก็ไม่ค่อยเจอนะครับในรถเกียร์นะฮะ เราขี่บนดอยนะครับหรือว่าจำเป็นต้องใช้งานบรรทุกหนักนะครับรถเกียร์อาจจะเหมาะมากกว่า automatic นะครับ แต่ว่า automatic ก็ถ้าเป็นไซส์150 cc ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคเนาะเพราะว่ากำลังเครื่องเขาเยอะเขาก็จะทำชิ้นส่วนออกมารองรับกับกำลังเครื่องได้เยอะเช่นกัน นะฮะ แต่ผมพามาดูอีกคู่หนึ่งนะครับนี่ข้างในเขาก็มีอีกนะ จริงๆก็เหมือนกันกับคันข้างนอกนะครับก็คือเวฟ125 LED นะครับตรงนี้เป็นโซนขาวดำนะครับนี่ เป็นไงครับท่านผู้ชมชอบสีขาวหรือสีดำนะครับหรือชอบสีเทานะฮะหรือชอบสีน้ำเงินนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับนี่ ผมเป็นคนชอบ รถที่สีนะครับนะเพราะว่าอย่างตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็คำว่า Honda เนาะสติกเกอร์ Honda ตัวนี้มันเป็นสีดำใน สีดำมันจะตัดกับสีขาวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีดำนะมันก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบเนาะขึ้นอยู่กับความชอบของท่านผู้ชมนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับที่ใส่ตะกร้าหน้านะฮะเขาก็จะต้องมีตัวโครงเหล็กต่างหากนะครับยึดเขาอยู่ข้างในน็อตสองตัวจะอยู่ตรงนี้นะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่ตะกร้าหน้าก็ใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ สวยไหมครับสวยไหมสวยไหม สีขาวสวยนะส่วนตัวผมชอบสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูสีเทาอีกรอบนึงนะครับ นี่สีเทานะครับนี่ ถ้า บางคนเนาะบางคนเขาไม่ชอบสีฉูดฉาดนะครับ สีเทาก็มีนะครับสีเทาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะนี่ สีเทาเบาะดำนะครับเทาดำเนาะแล้วก็มีชิ้นส่วนที่เป็นสีดำไม่มีสีแดงเลยนะครับอาจจะมีสีแดงแค่ตรงสติกเกอร์ตรงนี้นะครับคำว่าตัว I นะฮะ นี่ แล้วก็ไฟท้ายเนาะ <laughs> ไฟท้ายแต่ว่าโคมไฟท้ายมีเปลี่ยนนะครับถ้าไม่ชอบสีแดงก็เปลี่ยนนะครับอย่าง XMAX ผมนะฮะผมไม่ชอบสีแดงผมก็เปลี่ยนฝาครอบโคมท้ายนะครับนี่ได้เช่นกัน นะครับนี่ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ชอบสีไหนกันครับ น้ำเงินแดงนะครับนี่น้ำเงินแดงคันนี้เทาดำนะครับเทาด้านนะฮะเทาเมดนะฮะ ส่วนคันนี้สีขาวแดงนะครับขาวแดงคันนี้ดำแดงนะครับนี่ สำหรับผมเองผมชอบสีขาวนะครับถ้าให้ผมเลือกผมจะเลือกสีขาวนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบสีไหนเนาะชอบสีไหนก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับแล้วก็รถสวยๆนะครับก็คือบริษัทชาญยนต์วาริชภูมินะครับอยู่ตรงกันข้ามกันกับธนาคารกรุงเทพสาขาวาริชภูมินะครับที่จังหวัดสกลนครเนาะใครอยู่แถวคำบิดคำบอหนองลาดจำปานะฮะอยู่กุตกานิคมน้ำอุ่นสามารถมาดูที่นี่ได้นะครับโอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ